สวัสดียามเย็นครับท่านผู้ชมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่หกมีนาคมสองห้าหกหกครับผมเป็นวันมาฆบูชา ไปทำงานครับ แล้วเลิกงานกลับมาเดินเข้าสวนมาเจอมะม่วงสุก ร่วงอยู่ที่พื้นคือ ปกติแล้วมะม่วงต้นนี้ตั้งแต่ปลูกมาพอเป็นลูกภรรยาเขาจะเอามา กินคนชอบกินของเปรี้ยวครับ ก็กินกับน้ำปลาหวาน ไม่รู้ลูกนี้มันหลุดลอดสายตาเข้าไปได้ไงครับผมก็เลย เอา เอาอะไรบังๆไว้ เพราะว่ากลัวจะมีกระรอกกระแตไปกินวันนี้มันสุกแล้วครับผมสุกร่วงแล้ว ดูลูกแล้วคือลูกมันก็ไม่โตนะครับแต่ว่ามันก็ ทรงมันก็สวยอยู่ครับ น่าจะเป็นมะม่วงมหาชนกไหมครับ ตรงแก้มจะออกสีชมพูหน่อยๆครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นมหาชนกเดี๋ยวผมจะมาปอก แล้วก็ชิมรสชาติดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปอกมะม่วงผมก็จะตัด ตรงหัวจุกก่อนครับ นี่ครับตัดหัวจุกเนื้อเหลืองสวยครับ ปอกอาจจะไม่สวยก็สวยไม่สวยก็ ก็ชมชมกันไปเนาะครับ เป็นชาวสวนปอกมะม่วงก็อาจจะไม่สวยเหมือน คนที่เขาชำนาญปอกขายนะครับ ปอกไปรุ่นไปครับผม มันจะยังไม่สุกงอมนะครับเพราะว่าเพิ่งสุกมาแล้วก็หลุดจากขั้วผมก็เอามาปอกเลยครับไม่ได้วางไว้ให้มัน ไม่ไม่วางให้มันสุกงอม ที่ว่าไม่วางให้สุกงอมเพราะว่า ถ้าเกิดมะม่วงที่เราไม่ได้ห่อนะครับแล้ว มันสุกคาต้น ส่วนใหญ่แล้วจะมี แมลงวันทองไปเจาะผิวแล้วก็ไข่ฝากฝากไข่ไว้ที่ลูกมะม่วง ถ้าเราเอามาวางไว้ให้มะม่วงมันสุกงอมนะครับมันจะทำให้ ไข่แมลงวันทองเหล่านั้นน่ะมันกลายมัน ฟักตัวเป็นหนอนกินเนื้อมะม่วง ผมก็เลยเอามาถึงแล้วผมก็จัดการเอามาปอกเลยครับล้าง ล้างผิวให้ ฝุ่นไม่มีฝุ่นแล้วผมก็เอามาปอกเลย กลัวแมลงวันทองมันจะ มันจะฟักขยายตัวเป็นหนอนครับ เวลา ปอกมะม่วง พอเอามีดไปแล้ว มีดเนื่องจากว่ามีดผมที่ใช้อยู่มันไม่ได้คมมากครับพอเอามีดปักเข้าไปใต้ผิวแบบเนี้ย เวลาดันมีดไปก็ไม่ดันอย่างเดียวก็จะสไลด์ด้วยครับสไลด์มีดดันหน้าดันหลังไปด้วยมันก็จะทำให้ เนื้อมะม่วงผิวมะม่วงที่เราปอกนะครับมันมันไม่ช้ำรอยมีด แต่ถ้าดันอย่างเดียว เอ่อลงคมมีดไปแล้วดันอย่างเดียวแบบนี้ครับดันแบบแบบเนี้ย มันจะทำให้เนื้อมะม่วงมัน ผิวที่เราปลอกนะครับมันจะช้ำเพราะว่ามีดไม่คมครับผม ก็จะต้อง ดันดันมีดแบบดันหน้าดันหลังดันหน้าดันหลังแบบเนี้ยนะครับ คล้ายๆเวลาเราหั่นเนื้อนะครับอันนี้เราหั่นแล้วเราก็ดันไปข้างหน้ามันก็จะทำให้ ผิวมันก็จะ เนียนกว่าที่เราดันมีดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามีดคมๆอยู่ไม่เป็นไรนะครับมีดคมก็ดันตามตามความถนัดของเราได้เลยครับ ถ้ามีดคมนะครับโอ้ดีจังเลยครับผม ปลอกไปก็ไม่เห็นมีรอย มีรอยแมลงวันทองมาฝากไข่ไว้ไม่มีครับผม ไม่มีครับ ได้ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่า อันเนี้ยเป็นชาวสวน ไม่ไม่มีความชำนาญไม่เหมือนคนที่ปลอกมะม่วงขายอยู่ประจำชอบครับผมผมเป็นคนชอบกินมะม่วงครับ ไม่ว่าโดยเฉพาะมะม่วงสุกนะครับชอบชอบมากเลย ถึงได้ชอบปลูกผลไม้ ส่วนหนึ่งประวัติของผมที่ ผมไม่เคยเล่าให้ ท่านใดฟังผ่านสื่อผ่าน YouTube ก็คือ มีช่วงหนึ่งที่ผมไปอยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ ผมไปอยู่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี อยู่ประมาณ เกือบเกือบสองปีครับผม ไปทำอะไรไป ไปช่วยเจ้านายทำทำสวนผลไม้ ผลไม้ก็จะมีลิ้นจี่มะม่วงกระท้อนชมพู่มะนาวมะพร้าวกล้วย มะขามหวาน แล้วก็ อะไรอีก ละมุดนั้น พูดถึงผลไม้ที่เอ่ยชื่อมาประมาณ เจ็ดแปด เจ็ดแปด ชนิดเมื่อกี้นะครับผมก็จะพอมีความรู้อยู่บ้างในการทำสวนผลไม้แล้วก็มีความรักในการทำสวนผลไม้ครับ ทุกวันนี้ผมก็รักการเกษตร ช่วงชีวิตหนึ่งผมก็ได้ไปผ่านตรงนั้นมาเกือบเกือบสองปีเลยครับผมอ่าคราวนี้ วิธีการ วิธีการปอกมะม่วง อ่าอันถ้าเป็นตัวผมนะครับดูว่า ผมปอกเสร็จแล้ววิธีการ อ่าเอาเนื้อมะม่วงออกเนี่ยผมจะเอาออกยังไงแต่ถ้าเป็นบางท่านผมเห็น หั่นไป แล้วด้านนี้แล้วก็หั่นไปด้านนี้ จากนั้นมาหั่นหลังหั่นท้องไปหน่อยเดียว เม็ดมะม่วงเป็นรูปสี่เหลี่ยมวางทิ้งไว้ผมเป็นคนทำสวนผมเสียดายเนื้อมะม่วง นั้น พี่เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมจะขยับกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ เนื่องจากว่ากล้องหน้าเนี่ยมันซูมไม่ได้ ผมก็จะใช้วิธีขยับ ถ้าลายตาก็ขอโทษด้วยนะครับ ตรงหัวมะม่วงที่มีเนี่ยครับที่มีรอยขั้วขาวๆตรงกลางเนี่ย ผมก็จะเอามีด อ่าเหมือนมะม่วงมันกำลังนอนอยู่บนพื้นหรือบนฝ่ามือเงี้ยครับลายเนี่ยลายลายนอนลายนอนแบนนะครับถ้าลายนี้เรียกว่าลายตะแคง ผมก็จะใช้ลายนอนแบน เอามีดหั่นไปตรงนี้ครับ มีดปักคมเข้าไป แล้วก็ทำให้คมมีดนะครับมันอยู่ชิด เม็ดมะม่วงเสมอครับอยู่ชิดเม็ดมะม่วงเสมอ ภาษาบ้านผมภาษาภาษาอีสานภาษาลาวเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอยู่ชิดแกน แกนก็คือแก่นมันนะครับ หรือว่าเมล็ดนะครับ ผมก็จะเอาไว้ชิดกับเมล็ดให้คมมีดมันชิดกับเมล็ด ดูรอยมีดครับผม มันก็จะเว้าขึ้นลงตามตามความหนาของเมล็ดใช่ไหมครับคราวนี้มาดู ดูเนื้อกันครับ นี่ครับผมได้เนื้อแบบนี้ เนี่ยครับได้เนื้อแบบนี้แล้วก็ ที่เมล็ดก็จะมีคมมีด เฉือนไปชิดติดกันกับเม็ดมะม่วงเลยใช่ไหมครับก็จะทำให้เนื้อมะม่วงอยู่ติดกับเม็ดนะครับมันเหลือน้อยนะครับมันก็จะมาที่ ชิ้นมะม่วงที่เราเฉือนออกมามันก็จะมีติดมาเยอะนะครับ ผมก็จะวางไว้ที่จานครับ คราวนี้ต่อมา ต่อมาแทนที่เราจะหมุนมาฝั่งตรงข้ามแล้วก็มาเฉือนฝั่งตรงข้ามเลยผมจะไม่ทำแบบนั้นครับเทคนิคของผมผมทำแบบนี้ครับ ผมจะเฉือนต่อจากจุดเมื่อกี้แหละครับ เนี่ยครับ มาตรงนี้เลยครับ ถ้าเป็นคนกินปลา ก็ กินแบบชนิด ก้างไม่เนื้อไม่ติดก้างครับแมวแมวร้องไห้ครับ ผมก็ ก็จะคล้ายๆกันกับคนที่ชำนาญเรื่องการกินปลานี่ผมเรื่องของมะม่วงครับ ด้านนี้เห็นไหมครับชิดแล้วครับ ชิดแล้ว มามุมนี้ผมก็จะตะแคงมาหน่อย ผมก็จะมาเฉือนด้านนี้นะครับแต่ว่าผมจะตะแคงขึ้นหน่อย เพื่อให้เฉือนเนื้อเนื้อมะม่วงสุกได้ง่าย ผมก็จะใช้มีดคมมีด ชิดกันกับ เม็ดมะม่วงเหมือนเดิมครับ คือผมเสียดายเนื้อมะม่วงครับมันจะมากจะน้อย ผมเสียดายเพราะผมเป็นคนปลูกมะม่วงครับเป็นคนทำสวนผลไม้ผมก็เสียดาย ไม่ไม่ได้ว่าหรือไปเปรียบเทียบกับท่านอื่นนะครับคือเรามีความเสียดายของเราครับ เพราะเราทำเราก็ภูมิใจของเราเห็นไหมครับเนื้อมะม่วงติดมาเยอะเลยครับ เนื้อมะม่วงติดมาเยอะเลยครับ แล้ว <laughs> มาดูเม็ดมะม่วงที่เหลืออยู่ครับเหลือแค่นี้เองครับ เม็ดมะม่วงเหลือแค่นี้เอง เนี่ยครับ แล้วส่วนที่ติดขอบอยู่มุมเนี่ยครับ ผมก็จะเฉือนเหมือนเดิมครับ ผมไม่เหลือไว้อยู่แล้ว เพราะผมเป็นคนชอบกินมะม่วง แล้วก็ เอาเหลือไว้ก็ไม่รู้ไว้ เหลือไว้เผื่อมดหรือเผื่อแมลงทำไมครับ เฉือนหมดเลยครับ ผมไม่ไม่ได้ว่ามาแกล้งทำเฉพาะที่จะมาลงคลิปนะครับ คือปกติในวิถีชีวิตที่ผมกินผลไม้ ผมทำของผมอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะ ผมรู้สึก หอมหวานถึงรสชาติของคนที่ปลูก ผลไม้และได้กินผลไม้ที่ตัวเองปลูก และเรารู้ว่า ไม้ผลที่เราปลูกนั้นเราไม่ได้ใช้เคมี เราดูแลมาดีขนาดไหนยังไง เรามีความหอมหวานกับ สิ่งที่เราภูมิใจครับผม หอมหวานเนี่ยมันหอมหวานในในความภูมิใจ ส่วนคำว่าหอมหวานที่เป็นรสชาติ อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ผมมีความภูมิใจ ผมมีความหอมหวานในรสชาติความภูมิใจของผมเองครับ เหลือเม็ดเท่านี้เองครับ เป็นไงครับ วันนี้มา มาปอกมะม่วงให้พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูครับ นี้เม็ดส่วนนี้ ผมจะเอาไปเพาะ แต่ว่าก่อนจะเพาะเนี่ยเราต้องมาชิมก่อนครับว่า มัน น่าเอาไปเพาะไหม เดี๋ยวผมจะขอสต็อปวิดีโอแล้วก็ไปล้างมือถึงจะกลับมาครับผม สวยงามน่ากินไหมครับ สวยงามน่ากินนะครับ แล้วผมก็จะหั่นเป็นชิ้นครับผม หั่นเป็นชิ้นพอคำ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาชิ้นแรกที่ผมหั่นครับ ไป ไปให้แม่กินครับ แม่ได้ลองชิมมะม่วง เอาครึ่งหนึ่งไป เอาไปให้แม่ คือแม่แม่ยายของผมเองครับ ผมก็จะเอาไปให้แม่ เสร็จแล้วชิ้นนี้ ผมก็จะ ชิมดูส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆยาวๆที่ผมหั่นแบบนี้ครับ เพราะว่า ธรรมชาติของมะม่วงนะครับ ความหวาน ความหวานมันจะอยู่ตรงหน้าอก คือมะม่วงเนี่ยถ้าเหมือนถ้าเหมือนปลาตัวหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเฉือนเอามะม่วง สมมติว่ามันเป็นแนวตะแคงเงี้ยเนาะ เราเฉือนเนื้อด้านนี้ เราเฉือนเนื้อด้านนี้ มันจะมีด้านหนึ่งที่มีเส้นใยเยอะๆเนี่ย อันเนี้ยเราเรียกว่าด้านท้อง ส่วนที่อีกด้านหนึ่งที่มันมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับท้องครับ มันจะมีเนื้ออยู่น้อยๆ ตรงเนี้ยเราเรียกว่าด้านสัน ซึ่งด้านสันเนี่ย ธรรมชาติของมะม่วงตรงด้านสันเนี่ยเวลามันสุกแล้วจะมีความหวานน้อยกว่าส่วนอื่นๆของลูก ส่วนที่เป็นด้านท้องจะเป็นส่วนที่หวานที่สุด เหมือนปลานั่นแหละครับ ส่วนที่เป็นพุงบนท้องเนี่ยจะมีความมันมากมากกว่าส่วนอื่นๆ แต่ปริมาณของเนื้อก็จะอยู่ด้านข้าง ปลากับมะม่วงมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือท้องปลามันมะม่วงหวาน ข้างเนื้อเยอะแต่ว่ามันหรือหวานสู้ด้านท้องไม่ได้ ส่วนด้านหลัง ถ้าเป็นปลามันก็จะเป็นแผงหลังมันกินแทบจะไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นมะม่วงกินได้แต่ว่าเนื้อมันน้อยและ ส่วนเนี้ยถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยวส่วนนี้จะเปรี้ยวที่สุดครับผมมามามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ อ่ามาลอง มาลองพิสูจน์ดูครับ ส่วนนี้นี้มะม่วงลูกเดียวนะครับมะม่วงลูกเดียวเป็นลูกแรกของ ของสวนเราปีนี้ที่ได้กินมะม่วงสุกที่มันเกิด ขึ้นในสวนของเราผมก็จะ ชิมดูแล้วก็ แบ่งไว้ให้ลูก ลูกสาวผมก็ชอบชอบกินมะม่วงสุกครับ แต่ว่าเด็กนะครับก็เขาจะมีเขาจะพูดตามจริตของเขา ผมเคยปอกมะม่วงมะม่วงอะไรนะมะม่วงอกร่องให้เขากิน มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงพันธุ์อื่นรวมทั้งมะม่วงอกร่อง อกร่องเนี่ยปอกไปแล้วลูกบอกว่าพอกินไปวันหลังลูกมามาบอกผมว่า พ่อพ่อมะม่วงที่พ่อปอกให้หนูกินอ่ะ อ่าอันเนี้ยหนู หนูไม่ชอบ ผมก็ถามว่ามะม่วงอันไหนเขาบอกชี้ให้ดูว่าอันนี้อ๋อมะม่วงอกร่องมันมีความหวานแต่มันจะมีความฉ่ำฉ่ำน้ำแล้วก็ มีเส้นใยเยอะครับผมเด็กก็เลยไม่ชอบแต่เราชอบครับเพราะมันหวานใช่ไหมครับอ่ะพี่ๆเพื่อนครับท่านผู้ชมครับ มาชิมมะม่วงลูกแรกของสวนเราปีนี้ครับผมชิมด้วยกันครับ ที่ผมหลับตาเมื่อกี้ไม่ใช่เปรี้ยวนะครับ ผมหลับตาดื่มด่ำกับความภูมิใจที่ผมปลูกมาครับ มันมีความหอม หอมแต่ว่า หอมไม่เหมือนมะม่วงไม่เหมือนมะม่วงพันธุ์อื่นอย่างมะม่วงแก้วก็จะหอมไปแบบนึงน้ำดอกไม้ก็จะหอมไปแบบนึง ยิ่งถ้าเป็นน้ำดอกไม้ เบอร์สี่เงี้ยครับก็จะหอมไม่เหมือนกันหรือมะม่วงบางประเภท ผมเป็นคนหนึ่งที่ ชอบความหอมที่เป็นกลิ่นขี้ไต้หรือกลิ่นยางมะม่วงเวลากินมะม่วงสุกนะครับ ถ้ามะม่วงป่าเงี้ยครับมันมีกลิ่นขี้ไต้หรือกลิ่นยางเนี่ยหลายคนไม่ชอบแต่ผมผมเป็นคนชอบกลิ่นนั้นสำหรับการกินมะม่วงครับ ชิมต่อครับ หวาน แล้วก็หอมความหวานไม่ธรรมดาครับ เมื่อกี้ผมกินท้องแล้วส่วนนี้เป็นสันมะม่วงครับ จริงๆครับ ท่านผู้ชมครับส่วนที่เป็นสันเนี่ย เมื่อกี้ผมกินส่วนที่เป็นท้องมีความหวานจนผมได้หลับตาดื่มด่ำกับรสชาติพอมากินส่วนที่เป็นสันมีเปรี้ยวติดมานิดๆครับเพราะว่ามะม่วง เพิ่งสุกมาจากต้นแล้วผมก็เอามาล้างน้ำแล้วก็ปอกเลยยังไม่ได้บ่มให้มันงอม มันก็ ส่วนส่วนสันมะม่วงเนี่ยมีติดเปรี้ยวมานิดนึง อร่อยครับ หวานแล้วก็หอม แล้วผมก็จะ ชิมดูส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นชิ้นที่เป็นก้นมะม่วงครับ ส่วนที่เป็นก้นนะครับ ถ้าเป็นปลาก็คือเป็นหางนะครับ ดูสีครับ สีสวยงามครับ ก้นมีความหนาของเปลือกติดมานิดๆและความหวานน้อยกว่าส่วนที่เป็นท้องคราวนี้มา มากินส่วนหัวดูครับ ส่วนหัวจะเป็นยังไง ส่วนหัวกับส่วนก้น มีความหวานใกล้เคียงกันส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นท้องหวานมากที่สุดเหมือนที่ผมพูด ในในคลิปจริงๆครับพอมาทดลองรสชาติแล้วเหมือนในคลิปที่ผมพูดไปจริงๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับช่องอ๋อยการเกษตรก็จะเอาคลิป ของกินในไร่ในสวนที่ผมทำนี่แหละครับมาแบ่งปันบอกเล่าเรื่องราวยังไงก็ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มากดไลค์มารับชม ช่วยช่วยกดแชร์เขียนคอมเมนต์ให้นะครับข้อขอขอบพระคุณมากๆครับผมตอนนี้ช่องอ๋อยการเกษตรก็ มีผู้ติดตามเก้าร้อยกว่าๆยังไม่ครบพันซึ่งจะผ่านกฎก็ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับช่องเอ่อมีมีจำนวน Subscribe ใช่ไหมครับหรือว่าผู้ยอดผู้ติดตามสองคือต้องมียอดชม สี่พัน ชั่วโมงนะตอนนี้ยังยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับยอดชมก็จะมีเฉพาะ ผู้ติดตามนะครับกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมมากดติดตาม มาเขียนคอมเมนต์ให้นะครับขอบพระคุณมากๆวันนี้มาแบ่งปันเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ